สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มามื้อนี้มากับบ่าววนครับ
โอ้ โอ้
ทีมงานหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง
ส้ม
มาชม มาชม มาชมเบิ่ง โอ้ย พุ่นของแท้
ว่ามันฝังไว้เนาะ
มันฝรั่งครับ
โอ้ย
มันฝรั่งครับพี่น้อง
เอามือขวดเอาเลย
พุ่น
หลายหลายครับ เดี๋ยวสิเคลียร์เบิ่ง เดี๋ยวสิขุดเบิ่งหม่องนี้เด้อ มันสิหลายบ่นี่ แต่ว่าอีหลีเลยล่ะนี่ โอ้
คักๆเลยครับ
เอามือเคลียร์บาดนี้ โอ้ย ว่าเป็นไข่งูพอยังท้องบาดนี้
เบิ่งครับ
โอ้
เบิ่งนี่พุ่น อุ้ย แต่อ่อนซ้อนแฮะ
โอ้โห
มีแต่หัวไงครับ เบิ่งรถ
มีแต่แนวเดียวเดี๋ยวนี้
มือลูบไป
โอ้นะ โอ้ย
เพิ่นมองแถวนี้มันเป็นตาน้ำเลยเนาะ
ตาน้ำรถมันเข้า
ตาน้ำรถมันเข้าบ่ได้ครับ โอ้ย
พี่
นะครับ
พี่
หาอยู่หากินต้องไว้ใจทีมงานนี้ครับ สุดยอด
แต่หัวใหญ่ ขุดลงเลิกเท่าไรแห่งพอหลายไปเลยพุ่นน่ะ ปาด หมากใหญ่เลย พี่ พี่ โอ้ย
หัวใหญ่
ส่ำแขนพุ่นนะ
หม่องเดียว
โอ้ย พี่อีกแล้วพุ่นนะ
หม่องเดียวจนพอแห้งครับ
ปาด พี่แห่งขุดไปแห่งพอไปเลยพุ่นนะ โอ้
หลายครับครับ
หลายหลาย พี่
หม่องเดียวครับ โอ้โห ครับพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ
ปาด พุ่น
มันซ้อนให้ เมื่อไหร่พุ่น
โอ้ย คักแท้
พอดีเอาไปแกงเลย
ปาด หัวนี่มาโพดแท้
ไปแกง
เอาไปทอด เอาไปแกง
ทอดเอาไปแกง
พี่ ที่ในไตนี่บักหลาย เดี๋ยวขอสิงัดขึ้นให้เบิ่งเด้อ
ไปครับ หม่องเดียวครับพี่น้อง โอ้ยพุ่น
ปาด พุ่นนะ
ว่าพุ่นขุดเป็นครับ แต่ว่าผมขุดมีแต่สับอย่างเดียวกิน
พี่ อู้ คักคักคัก
โอ้ย เต็มถังอยู่หม่องเดียวเลยเต็ม โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พี่ ต้องลมแฮงหลายบาดนี่
งามเลยงาม
สิเต็มคุแล้ว โอ้ ดังขวกเลย
สับเอา มีแต่ความงามเนาะ โอ้ เดี๋ยว
ครับ
เอาไปใส่เบิดแล้ว
โอ้
โอ้ โอ้ มีแต่หัว
โอ้ย
โอ้ ทั้งใต้พุ่นนะครับ
หลายแท้
งามครับ โอ้โหน้องเอ้ย
แม่นบ่เลย คือบ่มีเงามัน ปาดหัวนี่
ของเดียวแล้ว
ปาดนี่
เดียวเต็มถังแล้วครับพี่น้อง
หาอยู่หากินยามมื้อแลงครับ
หลังจากเลิกงานเนาะ
หลังจากเลิกงาน
เห็ดของหวานเห็ดไปใส่แกง
ที่หม่องนี้เขาว่ามันสิหลายนี่
เอา
โอ้แม่น
โอ้ดีนะแม่นอีเดียว หัวใหญ่เลย
โอ้ยนะ คัก
เป็นไง อุ้ยรูปมือรูปออกไป
ไม่รู้ไปก็พอปะ
หอมงามเลย
บ่มีแถวนี้ แสดงว่าแถวนี้บ่
ครับน้อง
คิดว่าน่าจะหลายอยู่นี่
พุ่นนะมือลูบคือครับเบิ่งเอา
มือลูบ
เอาบนมือลูบ
พุ่นนะ
ลูบไปก็จังได๋ก็เห็นเบิดพุ่น แต่หัวงามเต็มแล้วครับทาง <laughs> อ่อนซ้อนหลาย <laughs> ป้ามองเดียว มองเดียวครับ
สามหัว
พุ่น
ครับ
เอ้ย เบิ่งเอาครับ นี่ละพอได้บ่ได้ซื้อเพิ่นจังซี่ละครับ
โอ้
พุ่นน่ะ ตอนซ้อนหลายบ้านเฮาเบิ่งเด้เนาะ คือคักเบิ่งเอา
เอา
ไปยังได้กับพ่อปะนี่นี่แต่หัวใหญ่
เอากระสอบมาใส่เอากับเบิดนี่
โอ้โหสีเนาะเอาสอบมาอีกโอ้ได้เป็นสอบครับมันเอาสอบมาก็ได้
หลายแห่ง
ที่ตัวถังหน่อยพ่นพุ่นละ
เขี่ยไปไกลใส่ทางขวาไปได้เด้อนี่ ว่ามันไข่งูเหลือมพุ่นละ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพุ่น
ขุดไปพอเทละสามหัวโอ้ยดึงเข้าตา
นี่แต่หัวงามพี่น้องมันฝรั่งบ้านเพิ่น
โอ้ดัง
โอ้ยพุ่น
สอง
ดินผู้พอดีเนาะทางนี้เนาะ
นี่
พุ่นแม่นเบิด
โอ้ มันจะห่างกันประมาณศอกนึง
ระยะต้นมัน
นี่พี่โอ้ยบักหลายเลย
โอ้ยยังงามพี่น้อง
กูนะโอ้ย
สับไปยังได้ก็ถือ
พุดขึ้นมาเดียวฟองขึ้นดงเลยพุ่นน่ะ
หลายหักหลายแน่เนาะ
เลยพุ่นน่ะเบิ่งเอาพุ่นนะครับพี่น้อง
มันซ่อนหลายครับ
มันฝรั่ง พุ้นน่ะ โอ้ย แฮงหลาย จังได๋จังสิเอาไปเบิด
โอ้ย เอาไปบ่เบิดแล้ว เต็มถังเลยดิ
โอ้ย สับ
โอ้ย คือหอมงามจังเลยพ่อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับ พากันได้ผลงานมื้อนี้
หลายนะครับนี่
แป๊บเดียวครับ
นะ เต็มคุเลย
เราบนขุดไปยังไงก็พอ
เต็มคุเลยครับ
เต็มคุ มีแต่หัวงามพี่น้อง
หิ้วจนเสียแล้วครับ
ตอนซ่อนหลาย
แต่หัวใหญ่
ถือว่าเราใส่ส้นเสือซะบ่นุ่น
<laughs> ซื้อเพิ่นก็กิโลละ 6 เซกนะครับนี่
แม่นครับ
6 เซก คิดเป็นเงินไทยก็ 60 บาทเนาะ
60 บาทบ้านเฮาแหละ
ตัวนี้บ่ได้ซื้อแล้วครับ
ครับ
เอาไปนี่ก็จักสิกินเบิดบ่เบิดล่ะครับ มันสิเน่าก่อน
ให้หมู่ให้พวกพากันเฮ็ดกินอยู่แคมป์เนาะ
เฮ็ดของหวาน
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบัดนี้
ครับผม สวัสดีครับ
ลาก่อนครับ ครับ ผมลาก่อนบัดนี้ ครับ ได้ของแล้วก็กลับบ้านแล้วครับบัดนี้